สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ ใน Live กับพี่ชื่อเย็นนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการทำฟันในสวีเดนนะคะ จริงๆแล้วเรื่องทำฟันเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้รับนัดจาก โฟกทันโวดหรือว่าหรือว่าทันตแพทย์ใกล้บ้านเราเนี่ยทุกปีนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะพิเศษ <laughs> อาจจะเป็นโรคฟันประจำอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะได้ไปพบทันตแพทย์บ่อยเป็นพิเศษมากกว่าใคร หรือบางทีเนี่ยเราก็จะต้องไปกับลูกหรือว่าหลานของเรานะคะ ไปพบทันตแพทย์ วันนี้นะคะตามที่เราได้มีการคุยไว้ว่าวันนี้พี่ไม่ได้พาคนเดียวนะคะ เพราะพี่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องทันตแพทย์เท่าไหร่นะคะ ก็คือวันนี้พาผู้เชี่ยวชาญนะหรือว่าทันตแพทย์จักรพงศ์นะคะ หรือว่าทันตแพทย์แจ็คของเรานะคะ ที่ทุกคนคงจะรู้จักแล้วในห้องในกลุ่มคนไทยในสวีเดนนะคะ วันนี้ก็จะสัญญาว่าจะมา Live นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ กันอีกรอบนึงเพื่อเป็นการทบทวนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอแจ็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ โอเค ก็นะคะ เช่นเคยนะคะ ครั้งที่ครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งเดือนเลยนะคะ คุณหมอแจ็คหรือว่าน้องแจ็คของเราเนี่ยก็ได้ทำคลิปตั้ง สี่ ตอนนะคะ สี่ คลิปนะคะ ซึ่งมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มากสำหรับคนไทยในสวีเดนเกี่ยวกับเรื่องทันตกรรมในสวีเดนนะคะ ซึ่งพี่บอกเลยว่าไม่มีใครทำความรู้ขนาดนี้อัดแน่นขนาดนี้มาก่อน เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไปหาหมอฟันมาแล้วเราก็มีประสบการณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาเล่าเล่าสู่กันฟัง แต่ไม่มีใครมาเล่าเกี่ยวกับตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องสวัสดิการทั้งกระบวนมาให้เราฟังเลยนะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเออมันสำคัญแล้วก็จำเป็นนะนะคะ แล้วก็เลยอยากจะย้ำว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป สาม คลิปนี้นะคะ พี่ก็เชื่อว่าวันนี้คงไม่มีใครดู เพราะมันยาวแล้วก็บางทีมันรู้สึกว่ามันไม่ใกล้ตัวเราอะเนาะ บางทีคนอาจจะไม่สนใจก็ได้นะคะ ก็ใครที่ คิดว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ ใน YouTube ของน้องแจ็คไว้นะคะ แล้วก็คลิปของน้องแจ็คเนี่ยพี่จะลิงก์ไว้ใน YouTube ของพี่นะคะ ถ้าใครอยู่ใน channel ของพี่เนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ด้วย แล้วก็พี่จะใส่ข้อมูลของ น้องแจ็คเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ในกลุ่ม คนไทยใน Sweden ก็จะมีด้วยพี่ก็ทำเป็นปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ไม่แน่ใจว่าพวกเราอาจจะอาจจะมีโอกาสได้ไปหาหมอฟันแล้วอาจจะต้องการความรู้นี้อีกนะคะ ซึ่งคงถามใครไม่ได้แล้ว <laughs> นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาอย่างที่บอกนะคะ เราจะมาไฮไลท์ในแต่ละ ทั้งสามคลิปนะคะ จริงๆน้องแจ็คทำมีคลิปที่สามนะคะ แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่อหมอฟันใน
ใช่ครับ
Sweden อันนั้นพี่ขอแยกไปไลฟ์ในห้องการศึกษาและสายงานนะคะ จะตรงกว่าแล้วคนน่าจะให้ความสนใจมากกว่านะคะ ทีนี้ในแต่ไฮไลท์ในแต่ละคลิปเนี่ยพี่อยากสรุป คร่าวๆนะเอาเป็นเรื่องเงินเลยเงินนะคะอ่าให้ให้ คุณน้องแจ็คนะคะ คุณหมอแจ็คลองสรุปดีกว่าค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการในคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแล้วก็คลิปที่สี่นะคะ จริงๆไฮไลท์เลย แล้วก็ขีดเส้นใต้ห้ามพลาดนะคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อหลักๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันทั่วๆไปนะครับที่เราต้องการ อุดฟันขูดหินปูนหรือว่าถอนฟันนะครับหรือว่ารักษารากฟันเนี่ย ที่ Sweden มันเขาก็จะมี <coughs> สวัสดิการอยู่หลักๆก็คือสามอย่างอะนะครับก็คือ เงินที่เป็นในส่วนของเงิน เอ ที บี นะครับเอ่อก็คือเงินที่สำหรับเอ่อ เงินที่เราได้กันแบบทุกๆคนใน Sweden คนที่สุขภาพดีอะได้กันอะนะครับ แล้วก็ก็จะมีเงินสำหรับเอ่อผู้ป่วยนะครับก็คือเงิน เอส ที บี สำหรับผู้ป่วยบางโรคที่เอ่อป่วยเป็นโรคที่กระทบเอ่อเกี่ยวกับเอ่อช่องปากนะครับทำให้ช่องปากเนี่ยอ่อนแอเราจำเป็นจะต้องมาหาหมอฟันมา maintenance กันบ่อยครั้งนะครับ เอ่อก็จะได้เงินเพิ่มตรงนี้นะครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการรักษาใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเอ่อการอ่า การรักษารากฟันหลายซี่หรือว่าการรักษาทางพวกทันตกรรมประดิษฐ์นะครับพวกครอบฟันสะพานฟัน หรือว่าเป็นหลักเอ่อจำนวนเยอะๆนะครับเขาก็จะมีเป็นเพดานนะครับ เป็นเพดานก็คือว่าเอ่อมันก็จะได้ส่วนลดนะครับรัฐบาลเขาก็จะเข้ามาเข้ามาช่วยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ <coughs> หลักๆเนี่ยให้เราจำไว้เลยก็คือมีอยู่แค่สามอย่างนะครับก็คือ เงิน โอ ที บี ก็คือเงินช่วยเหลือสำหรับคนที่สุขภาพดีนะครับไม่ได้ไม่ได้ต้องการการรักษาทางทันตกรรมเฉพาะทางอะไรก็คืออุดขูดถอนแล้วก็เงิน เอส ที บี ก็คือเงินสำหรับคนป่วยนะครับคนป่วยบางโรคที่กระทบกับช่องปากแล้วก็สำหรับ คนที่ต้องการการรักษาแบบชุดใหญ่นะครับก็คือมีการรักษาหลายโรคพร้อมกันนะครับหลายอย่างพร้อมกันในปากแล้วก็ทำให้ราคามันมันสูงนะครับเขาก็รัฐบาลก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตามที่ผมอธิบายไปแล้วก็จะอยู่ที่เอ่อ สามพัน นะครับแล้วก็มากกว่า สามพัน แต่ไม่ถึง หมื่นห้าพัน แล้วก็มากกว่า หมื่นห้าพัน โครนขึ้นไปนะครับ <coughs> แล้วก็ เอ่อในส่วนของทันตกรรมเฉพาะทางเนี่ยถ้าเป็นทันตกรรมเฉพาะทางที่เอ่อจำเป็นอะนะครับอย่างเช่นเราเอ่อเกิดอุบัติเหตุกับบริเวณใบหน้าหรือว่าเป็นโรคที่ว่าเอ่อกระทบกับใบหน้าหรือว่าเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะครับ ตามบ้านพักคนชราหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างงี้นะครับที่ต้องการการดูแลทางทันตกรรมเฉพาะทางอันนี้คือเขาก็จะแยกไปเลยนะครับเพราะว่าทันตกรรมเฉพาะทางใน Sweden เนี่ยก็จะเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของคล้ายๆกับของส่วนของ เอ่อสาธารณสุขนะครับเอ่อ แต่ว่าหลายๆหลายๆคลินิกทันตกรรมเฉพาะทางเนี่ยก็จะเอ่อไม่รวมนะครับก็คืออย่างเช่นพวก การรักษารากฟันภายใต้กล้องจุลทรรศน์อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคือจะไม่รวมอันนี้ก็จะต้องจ่ายแยกนะครับก็คือใช้การคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรม ทั่วไปนะครับ เอ่อหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเคนะคะ นั่นคือ
<coughs>
อ่า เขาเรียกเงินสวัสดิการทั่วไปนะคะ ก็มี
ใช่ครับ
ออ ที บี กับ เอส ที บี นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้มันมีอีก อ่า อ่า สุดท้ายของคลิปที่ หนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องของ ประกัน นั่นคืออะไรอะคะ ประกันกับ
เอ่อ ที่ Sweden เนี่ยนะครับเอ่อเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นแบบว่าเป็นประกันหรือเขาเรียกว่า Friskstandvårdsavtal ก็คือไม่เชิงประกันเสียทีเดียวแต่ก็เหมือนแบบเราจ่ายเหมา รายเดือนนะครับเดือนละเท่าๆกันเหมือนอย่างเช่นเราเราซื้อเอ่อโทรศัพท์แล้วก็เราก็จ่ายเหมา เหมารายเดือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคล้ายๆกันน่ะครับเพียงแต่ว่าเอ่อในในในวงการทันตกรรมเนี่ยเอ่อเวลาเราจ่ายเหมารายเดือนเงี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไรอะเอ่อ เวลาเราเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นแบบว่าเอ่อ เอ่ออุดฟันหลุดหรือว่าปวดฟันหรือปวดฟันแล้วเราต้องการรักษารากฟันเงี้ย ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยครับเวลาเราไปหาหมอฟันถ้าเกิดเรามีทันตกรรมแบบเหมาจ่ายเราก็จะต้องไม่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงเนี้ยเราก็ต้องไปพบทันตแพทย์ทั่วไปที่คลินิกศูนย์ทันตกรรมประชาชนนะครับแล้วก็เขาก็จะประเมินนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงเอ่อเท่าไรนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจ่าย ค่ารักษาตรงเนี้ยคือจ่ายราคาเหมาจ่ายรายเดือนเนี้ยไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับว่าความเสี่ยงของเราในปากเนี้ยมีเท่าไรทีนี้พอผมพูดถึงความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าในปากเราเนี่ยมี เอ่อ อุดฟันกี่ซี่นะครับ มีครอบฟันกี่ซี่ มีน้ำลายแห้งไหมนะครับ มีในช่องปากเคยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า มีโรคประจำตัวหรือเปล่า เขาก็จะประเมินความเสี่ยงออกมานะครับ ว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไร ถ้าเกิดว่าเราสุขภาพฟันดีนะครับ ไม่มีอุดฟันเลยในช่องปาก ความเสี่ยงของเราก็จะต่ำมากนะครับ เราจะจ่ายราคาประมาณ สามสิบ โครนต่อเดือนนะครับ เอ่อ แล้วก็ แต่ถ้าเราแบบมีโรค เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับช่องปากมาก ๆ เสี่ยงต่อฟันผุมาก แล้วก็เสี่ยงปริทันต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องจ่ายแพงนะครับ ก็คือเดือนละประมาณ หนึ่งพัน โครนนะครับ <coughs> แต่ตรงนี้มันก็จะมีนะครับว่า เอ่อ บางอย่างก็จะไม่ครอบคลุมนะครับ แต่ว่าหลัก ๆ ก็จะครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรา เราถอนฟันไป เราถอนฟันไปซี่เนี้ย เราถอนออกไปปุ๊บ แล้วเราต้องการชดเชยช่องว่างระหว่างฟัน สอง ซี่ อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะ ก็จะไม่ครอบคลุมนะครับ อย่างเช่น พวกสะพานฟัน หรือว่ารากเทียม อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกทันตกรรมความงามนะครับ พวก เอ่อ วีเนียร์นะครับ วีเนียร์ที่ Sweden เราก็จะเรียกว่า Skalfasad อะไรพวกเนี้ยก็จะไม่ ไม่ครอบคลุม ทันตกรรมจัดฟันสำหรับเด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าจำเป็น จำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของขากรรไกรนะครับ ส่งผลให้การสบฟันผิดปกติ กรณีแบบเนี้ยนะครับ ถ้าทันตแพทย์เขาประเมินว่าเด็กมีความผิดปกติตรงนี้ก็จะได้รับการจัดฟันฟรีนะครับ แต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยหลัก
อืม
ๆ การจัดฟันเนี่ยก็จะต้องจ่ายเองนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่ ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ความงาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ นะคะ โอเค
<coughs>
นั่นคือ นั่นคือสรุปในคลิปที่ หนึ่ง นะคะ เกี่ยวกับเงินทันตครรม
ใช่ครับผม
ทันตกรรมทั่วไป ออ ที บี นะคะ ก็เอส
ครับออ
ทีบี
ที บี
นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้มันมีเงินอีกชุดใหญ่ ซึ่งพี่เห็นแล้ว โอ้โฮ เยอะมากในคลิปที่ สอง ก็คือ เงินค่ารักษารากฟัน นี่ก็คือมโหฬารเลย ทีนี้เงินที่เขาช่วยในการรักษารากฟันเนี่ยมีอะไรบ้างคะ ลอง
คือเวลาเรารักษารากฟันเนี่ยครับ คือขั้นตอนมันจะค่อนข้างซับซ้อนมาก แล้วก็ เอ่อ การรักษารากฟันแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหลัก ๆ แล้วเนี่ยเรารักษารากฟันครั้งแรกเนี่ย เอ่อ จะประสบความสำเร็จหลัก ๆ ตามงานวิจัยเนี่ยอยู่ไปที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่ารักษารากฟันแล้วไม่หายเนี่ย มันก็จะ เราต้องรักษาซ้ำมันก็เสียเงินเพิ่ม อะไรเงี้ยครับ คือการรักษารากฟันกับการถอนฟันเนี่ยมันจะมาสูสีกันนะครับ เอ่อบาง
ค่ะ
ผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาก็แบบว่า <tsk> ไม่อยาก ไม่อยากจะแบบมาหลายครั้ง ไม่อยากจะแบบว่าเจ็บตัวหลายครั้ง เขาก็เลือกถอนฟัน บางคนเขาชอบแบบว่า เออ ฟันธรรมชาติดีที่สุด เขาก็จะเลือกเก็บฟันไว้ อย่างเนี้ยครับ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ เวลารักษารากฟันมันก็จะมาเงินก้อนใหญ่อะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าในรากฟันคนเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวัตถุที่ว่าทึบนะครับ มันจะมีเป็นโพรงประสาทฟันอยู่ข้างใน มันจะเป็นอวัยวะนะครับ มันก็จะมีระบบเลือด ระบบประสาทอยู่ข้างใน ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะรักษารากฟันเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาการรักษารากฟันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในฟันซี่เนี้ยมีอยู่กี่คลองรากนะครับ เอ่อ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยเวลาการรักษารากฟันเนี่ยราคามันก็จะสูง เขาก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้การคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรมอะนะครับ ทีนี้การคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรมเนี่ยอย่างที่ผมเคยคิดให้ดูในวิดีโอของผมนะครับคือเขาไม่ได้คิดตามคลินิกเอ่อราคาของคลินิกนะครับเขาจะมีทางเอ่อ Försäkringskassan เขาจะมี list รายการใบราคาของเขาอะนะครับอย่างเช่นเขาก็จะมีหมายเลขเอ่อเป็นหมายเลขโคดนะครับอย่างเช่นเจ็ดร้อยเป็นหมวดอุดฟันอย่างเงี้ยเขาจะมีราคาของเขาเป๊ะๆๆๆไว้อย่างเงี้ยครับ แต่สมมุติเราจะไปเลือกอุดฟันที่คลินิกเอกชนหรือรักษารากฟันที่คลินิกเอกชนซึ่งราคาแพงกว่าเอ่อคลินิกรัฐบาลสองเท่าอย่างเงี้ยครับ เอ่อเราก็จะไม่ได้เงินชดเชยตามที่ที่คลินิก ราคาที่คลินิกเขาตั้งไว้นะครับแต่ว่าเราจะได้เงินชดเชยตามที่ใบราคาของทางสำนักงานประกันสังคมนะครับเขาก็จะมีราคากำหนดของเขาไว้นะครับต่อให้ว่าคลินิกเอกชนนั้นใช้วัสดุอุปกรณ์ไฮโซแค่ไหนเขาไม่สนใจก็คือว่าเขาชดเชยให้แค่นั้นแต่ว่าส่วนต่างนั้นก็คือคนไข้จะต้องจ่ายเองนะครับ
อืม ก็คือ ก็คือแสดงว่าสวัสดิการเนี่ย ก็คือเขามีเรต
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกตายตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ใช่แต่ละแต่ละการบริการแต่ละการรักษาเนี่ยเขาจะมีใบราคาราคาที่เขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเขาจะชดเชยให้เท่าไรอย่างเช่นเขาจะชดเชยให้ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือครึ่งหนึ่งของราคาที่ทางสำนักงานประกันสังคมตั้งไว้ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของราคาที่คลินิกตั้งไว้นะครับ
อืม โอเค ก็คือ ก็คือจริง ๆ เขามีเพดานเงินชดเชยให้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
อ คือคุณจ่ายแพงเขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้รับรู้อะไร เขาจ่ายให้แค่นี้
เขาไม่ได้รับรู้อะไรเขาก็อย่างเช่นเราไปรักษารากฟันคลินิกเอกชนเราจ่ายหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยครับสองคลองรากเอ่อแต่ว่าเรารักษาที่คลินิกรัฐบาลห้าพันเงี้ยครับก็คือ
ค่ะ
เอ่อตามคลินิกรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะราคาจะใกล้เคียงกับสำนักงานประกันสังคมเขาก็จะเอ่อ
ค่ะ
ชดเชยให้
คำนวณให้ต่ำสุดอยู่แล้ว <chuckles>
ใช่เขาก็เขาก็จะชดเชยให้ตามราคาแบบสมมุติเอ่อเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของห้าพันอย่างเงี้ย ถ้าไปเราเราไปรักษาที่คลินิกรัฐบาลเงี้ยเราก็จะจ่ายแค่สองพันห้าร้อยแต่ถ้าเราไปรักษาคลินิกเอกชนราคาหมื่นหนึ่งเงี้ยเขาก็ชดเชยให้สองพันห้าร้อยครับแต่ว่าอีกเจ็ดพันกว่าโครนนั้นเราต้องจ่ายเองอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม โอเค นะคะ ก็ค่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พยายามหาสไลด์ที่มีเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ โอ้โฮ คือแบบเยอะมากหลายพันนะคะ ก็คือ
ครับ
จริง ๆ บอกเลยว่าพวกรักษารากฟันเนี่ย เอ่อ ไม่ คือ อ จ่ายหนักค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ของรัฐบาลหรือ Folktandvård เนี่ย ก็คือ
ใช่ครับ
หนัก หนักจริง ๆ นะคะ คือ โอ้โฮ ไม่ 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 ไม่ใช่เล่นเลยนะคะคือ
คือ คือว่าการรักษารากฟันกับการถอนฟันมันจะเหมือนมันจะเป็นคู่แข่งกันนะครับว่าว่าเอ่อจะเลือกเก็บฟันไว้หรือว่าจะถอนออกซึ่งตามหลักทันตแพทย์เขาก็จะแนะนำให้เราเก็บฟันไว้ถ้าสามารถเก็บไว้ได้นะครับที่ Sweden ก็จะไม่แนะนำให้ถอนฟันก็คือก็คือพยายามใช้สวัสดิการให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอ่อพยายามเขาเรียกว่าอะไรอะ เราจะไม่ค่อยแบบว่า เอ่อ แนะนำให้คนไข้ถอนฟันทิ้งอะนะครับ คือจะพยายามรักษาให้สุดทางจนรักษาไม่ได้แล้วถึงจะเลือกถอน
อืมค่ะ โอเค มันมี มันมีอีกอันหนึ่งสไลด์ที่พี่โชว์ขึ้นมา มันเป็นเหมือนการประกันการทำงานของทันตแพทย์เลยนะ ก็คือว่าหากท่านไม่พอใจกับการรักษา เรามีสิทธิ์เรียกร้องอะไรคะ
ครับ
คือทำใหม่
เอ่อ
จ่าย
ใช่ครับ บางทีเนี่ย เอ่อ การรักษาทางทันตกรรม ไม่ว่าจะทางการแพทย์หรือทางทันตกรรมอะครับ มันจะไม่มีอะไรที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันจะมีอะไรที่เกิน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยการรักษาบางทีเนี่ย เอ่อ เราอาจจะแพ้ เอ่อ สารอะไรบางอย่างที่ทันตแพทย์ใช้ อาจจะแพ้ถุงมือ หรือว่าเราอาจจะเกิด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ ระหว่างทำฟันแล้วแบบ เอ่อ เราอาจจะแบบว่าฟันมันลึกมาก หรือว่ามัน มันลึกมาก มันไม่แน่น อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ว่า อาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงขึ้นได้นะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อย่างงี้เกิดขึ้นเนี่ย หลัก ๆ เลยเราก็จะต้อง เอ่อ ลองปรึกษากับคลินิกก่อนนะครับว่าเราสามารถ เอ่อ บุ๊กเวลาแล้วก็แก้ไขได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งการแก้ไขเนี่ยก็จะไม่ได้ เอ่อ เสียเงินอะไรนะครับ คือทันตแพทย์เขาก็จะแก้ไขให้ตามที่ ที่แก้ไขได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผลข้างเคียงร้ายแรงมาก
โอเค
ๆ นะครับ ทั้งเกิดขึ้นจาก เอ่อ วัสดุอุปกรณ์ หรือเกิดขึ้นจาก เอ่อ ทันตแพทย์เอง หรือเกิดขึ้นจากเครื่องมือนะครับ ซึ่งมันมีหลายปัจจัยมาก ๆ เขาก็จะมีการคุ้มครองคนไข้นะครับที่ Sweden เอ่อ เราก็สามารถ เอ่อ ส่งเรื่องร้องเรียนได้นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเกิดขึ้นว่า มีการไต่สวนตรวจสอบขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ซึ่งที่ Sweden เนี่ยเจ้า ก็จะค่อนข้างร้ายแรงอะนะครับ เพราะว่า เอ่อ ซึ่ง อย่างเช่น เอ่อ สมมุติเราไปเที่ยวผ่าฟันคุดให้คนไข้ อย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ ไม่ได้วินิจฉัยว่าคนไข้ต้องผ่าเพื่ออะไร อย่างเงี้ยครับ ผ่าเพราะโรคอะไร อย่างเงี้ย เราไปผ่าปุ๊บ แล้วเกิดคนไข้ เอ่อ มีอาการปากชานะครับ แล้วก็รักษาไม่หายต้องชาอย่างงั้นไปตลอดชีวิตนี่ ทันตแพทย์ที่ Sweden นี่มีสิทธิ์โดนยึดใบอนุญาตได้เลยนะครับหรือว่า
โอ้โฮ
หรือว่าเราเที่ยวไปแบบรักษารากฟัน อย่างเช่น เอ่อ เราไปเที่ยวแบบให้แพ็กเกจคนไข้รักษารากฟัน รักษารากเสร็จแล้วก็ใส่เดือยแล้วครอบฟันเลย อย่างเงี้ย ซึ่งที่ Sweden เราจะไม่ทำกันอย่างงั้นนะครับ เราจะต้องรักษารากให้อาการมันดีขึ้นก่อน แล้วถึงจะจึงบูรณะ แต่ถ้าเราไปแบบว่ารักษาปุ๊บแล้วครอบฟันเลยปุ๊บ เงี้ย แบบเป็นแพ็กเป็นเซตไปเลย อย่างเงี้ย เอ่อ แล้วแบบเกิด สอง ปีผ่านไปคนไข้มีอาการ เราจะต้องมานั่งรื้อเดือย รื้อครอบฟันออก ซึ่งเสี่ยงต่อการปริแตกของฟัน เงี้ย ทำให้คนไข้เสียฟันไป ซึ่งกรณี
ค่ะ
ผลแทรกซ้อนเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ ทันตแพทย์ที่ Sweden ก็สามารถที่จะโดนยึดใบประกอบโรคศิลป์ได้นะครับ ซึ่งเขาจะไม่ทำกันเลยนะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วนมากนะครับ
โอเคนะคะ ค่ะ ก็ทีนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ พี่ ที่พี่พยายามจับประเด็นในคลิปที่ ส ที่ สี่ นะคะ หรือว่า อ่า
ครับ
ลิงก์ที่ สาม ที่พี่ให้ไปใน ในใต้ลิงก์นะคะ ก็คือเรื่องการจัดฟันค่ะ อันนี้เป็น
อืม
เรื่องที่แบบน่าสนใจมาก คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ที่พี่อ่านดูเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือว่ามันจะมีอายุ เอ่อ ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี ใช่ไหมคะ จัดฟัน
ใช่ครับ
ฟรี โอ้โฮ นี่แบบว่าเด็ก ๆ สาว ๆ ตาโตเลย
อืม
ที่ไทยนี่หลายหมื่นนะคะ ก็
ครับ
ที่ Sweden นี่ ยี่สิบสี่ ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีนี่ฟรี ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าโตขึ้นล่ะคะ
ใช่ครับ
เขาจ่าย
เอ่อ ถ้าโตขึ้นเนี่ย
ยังไงคะ?
มันจะอย่างงี้ด้วยครับ ถ้าสมมุติว่าเราประสบอุบัติเหตุปุ๊บ แล้วก็จะต้องมีการจัดฟันเข้ามาร่วมด้วย อย่างเงี้ย ซึ่งกรณีอย่างเงี้ยเราไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะต้องจ่าย อย่างเช่น ฟันแค่แบบฟันคร่อม หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน อันเนี้ยคือเราจะต้องจ่าย มันจะ เราจะมีอย่างเช่น ที่ Sweden นะครับ เวลา เอ่อ เด็กเกิดมาแล้วก็อายุประมาณ สอง ปีครึ่งเนี่ย เขาก็จะส่งให้ เอ่อ ให้หมอฟันไปตรวจ แล้วหมอฟันก็จะมีการวัดการสบฟันว่าเด็กมีแบบเปิด เปิดปากออกอย่างงี้ หรือว่ามีฟันขากรรไกรล่างค่อมฟันบน หรือว่ามีการแบบสบผิดตำแหน่ง สบเอียง อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือมีการเปิดด้านข้าง เปิดด้านหน้า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการ การตรวจ control อยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราเจอตรงเนี้ย แบบเนี้ย เหตุการณ์อย่างเงี้ยในเด็กนะครับ เราก็จะรีบใส่ส่งให้ทันตแพทย์จัดฟัน เพื่อ เขาเรียกว่ามันจะเป็นเครื่องมือจัดฟันแบบถอดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะรีบรักษากันตั้งแต่ตอนเด็กเลย เพราะว่าขากรรไกรบน ขากรรไกรล่าง เอ่อ มันจะยังเจริญเติบโตอยู่นะครับ ซึ่งพอจัดฟันในเด็กปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ต้องใช้ Retainer เลยนะครับ ก็คือมันก็จะล็อกไปเลย เป็นอย่างนั้นไปอัตโนมัติไปเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราจัดฟันในเด็กเนี่ย เอ่อ ถ้าเราอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็ทันตแพทย์เขามองว่ามี เรามีปัญหาแบบสบฟัน งั้นสบลึก แล้วก็ลึกไปจนถึงแบบกัดโดนกระพุ้ง กระพุ้งปากด้านบน เงี้ยครับ แล้วก็เจ็บ อันเนี้ยกรณีก็อาจจะโดนจัดได้นะครับ หรือว่าฟันห่างมาก ห่างแล้วแบบว่า เอ่อ เศษอาหารเข้าไปติด เงี้ย อาจจะมีฟันเสี่ยง ความเสี่ยงกับโรคฟันผุ เงี้ยครับ ทำความสะอาดได้ไม่ดี อันนี้ก็จะจัดได้ หรือว่ามีฟันขากรรไกรล่าง เอ่อ ขากรรไกรล่างค่อมขากรรไกรบน อย่างเงี้ยครับ กรณีแบบนี้ก็จัดได้นะครับ ถ้ายัง ยัง ยังเป็น เอ่อ เด็กอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากอายุประมาณ ยี่สิบ ไปแล้ว อย่างเงี้ยครับ ข ขากรรไกรเนี่ย กระดูกขากรรไกรมันจะเริ่มเข้าที่แล้ว อันนี้ก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ กรณีแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหมอเขาวินิจฉัยแล้วว่า ไม่ว่าจะมีความซับซ้อน เอ่อ ทางด้านความผิดปกติของการสบฟันมากแค่ไหน ถึงจะต้องได้รับการผ่าตัด เพียงแต่ว่าถ้าอยู่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี เงี้ย ก็จะจัดฟรีนะครับ
อืม นะคะ ก็เป็นอะไรที่ <chuckles> อิจฉา <chuckles> เออเราไม่ได้เกิดใน
ครับ
ในประเทศนี้ เนาะ จะได้จัดฟันฟรี
แต่ถ้า แต่ถ้าสำ สำหรับ เอ่อ ผู้ใหญ่นะครับ ถ้าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย เราก็สามารถใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สมมุติเรามีการสบลึก อย่างเงี้ยครับ สบลึก เอ่อ ซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงชนิดที่ว่า เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่มี ไม่ใช่ร้ายแรงที่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันมากครับ เพียงแต่ว่า คือมันก็เข้าข่ายสบลึกก็สามารถจัดได้ครับ ก็คือเขาใน ใน ใน เขาเรียกอะไร ในคู่มือของทันตแพทย์เนี่ย เขาก็จะเรียงไว้เลยว่า สบลึก สบเอียง สบเปิดหน้า เปิด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ในของผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีปัญหางี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จัดได้ แล้วก็เรามีสิทธิ์ใช้การคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีการสบลึก สบอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ เขาจะไม่จ่ายให้เราทั้งหมด เพียงแต่ว่าเขาก็จะออกให้เราส่วนหนึ่งน่ะครับ โดยการใช้การคุ้มครองเพดานค่าใช้จ่ายทางทันตกรรมนะครับ อย่างเช่น เราจัด สอง ปี อย่างเงี้ย เอ่อ ราคาอาจอยู่ที่ สองหมื่นสามหมื่น เงี้ย เขาอาจจะลดให้เรา เอ่อ เหลือประมาณ เอ่อ เราต้องจ่ายเองประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยครับ ขึ้น ขึ้นอยู่กับการดุลยพินิจของทันตแพทย์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอเค อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องการจัดฟันนะคะ
ครับ
แล้วก็
แต่ถ้า
แล้วพี่ก็เพิ่งรู้และเพิ่งทราบจากใน
เอ่อ ใช่ครับ
อ่า คลิปที่ อ่า คุณน้องแจ็คทำเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ที่เมืองไทยเราคงไม่ได้มีโอกาสดี ๆ อย่างงี้ ถ้าเราไม่ได้มาอยู่ในสวีเดนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่อยากจะย้ำนะคะ ในคลิปที่ สี่ เรื่องเกร็ดความรู้ มีเรื่องการรักษาฟัน ซึ่งมีสูตรที่คุณหมอแจ็คมาแชร์ค่ะ
อืม
สองคูณสองคูณสอง
ครับ
นี่มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ
ใบ้หวยหรือ เปล่างวดนี้
เอ่อ <chuckles> คือเอ่อ
<chuckles>
อย่างที่เราเคย ร หรือว่าเคยได้ยินน่ะครับว่า อ๋อ ใช้ยาสีฟันเพียงแค่เท่าเม็ดถั่วเขียว อันนั้นก็ถูกครึ่งหนึ่งอะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ สำหรับเด็กอะนะใช้ได้ เพียงแต่ว่า เอ่อ ตามหลักงานวิจัยล่าสุด อย่างเงี้ยครับ ก็ เอ่อ ยิ่งใช้ เอ่อ ความเข้มข้นของฟลูออไรด์มาก ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการป้องกันฟันผุนะครับ คือฟันก็จะตกผลึกดีกว่านะครับ พอตกผลึกฟันก็จะมีอะไรเหมือนมีเป็นสาร มีชั้นเคลือบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะครับ ทำให้มันทนต่อกรด ทนต่อแบคทีเรียที่ก่อโรคฟันผุ อย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่า เออ จะต้องใช้ยาสีฟันเต็มแปรง แล้วก็ ก็คือ สอง เซนติเมตร แล้วก็ต้องแปรงฟันอย่างน้อยเนี่ย ต้องให้ เอ่อ ฟลูออไรด์มันทำปฏิกิริยากับผิวฟันเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย สอง นาทีนะครับ แล้วก็เอ่อ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ เราก็ไม่ควรที่จะบ้วนปากทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ทีนี้บางคนเนี่ย อย่างแม่ผม อย่างเงี้ย ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือแบบว่าเขาก็จะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมบ้วนปากทิ้ง ก็สกปรกอยู่ในปาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออนั่นน่ะสิ <chuckles>
เอ่อ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากลัวที่จะสกปรก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยฟลูออไรด์ที่มีอยู่ในยาสีฟันเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับ
อืม
จะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับ เอ่อ ฆ่าเชื้ออาจจะไม่ได้ดีเท่าแอลกอฮอล์นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะฆ่าเชื้อ มีฤทธิ์ในการฆ่าแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ
<chuckles> อันนี้อันนี้พี่รู้สึก
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
<chuckles> ค่อนข้างรับไม่ได้ ไม่ให้บ้วนปากทิ้ง
อันเนี้ย คือ คือ <chuckles> คือถ้าทาง ถ้าเราพูดในเชิงเคมีอะนะครับ ปฏิกิริยาเคมีเนี่ย คือฟลูออไรด์มันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
แบคทีเรียก็จะลดลงทันทีหลังจากที่เราแปรงฟันนะครับ เอ่อ แต่ถ้าเรากลัวว่ามีเศษอาหารตกค้าง เราอาจจะแปรงน้ำเปล่าก่อนรอบแรกนะครับ คือให้คิดว่ายาสีฟันเป็นยานะครับ
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เป็นครีมนะ มันเป็นยานะครับ มันเป็น มันเป็นเหมือนแบบยาที่เราจะต้องใส่เข้าไปแล้วก็เคลือบนะครับ
อ้าว
เคลือบแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับ
โอ้
คือยา เอ่อ คือยาสีฟันเนี่ย เอ่อ หลัก ๆ ฟลูออไรด์มันจะทำงานหลัก ๆ คือมันจะ เอ่อ ทำให้ฟันแข็งแรงโดยการทำให้ฟันเนี่ยตกผลึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทนต่อกรด แล้วก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ เอ่อ หลังจากที่เราแปรงฟันแล้ว เราก็ต้องปล่อยให้ยาสีฟันอยู่ในปาก อย่างเงี้ย ประมาณ สอง ชั่วโมง คือพักผ่อน ให้ฟันพักผ่อน ให้ฟันตกผลึกแร่ธาตุบนผิวฟัน ให้ฟันมันแข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม โอเค
ใช่ครับ
อัน
<clears throat>
อันนี้ อันนี้เป็นอะไรที่ ก่อ ก่อนหน้านี้ก็มี ก็มีน้องบางคนบอกว่าเนี่ย เวลาแปรงฟันเนี่ยห้ามเอา อ่า แปรงที่ใส่ยาสีฟันแล้วไปใส่น้ำอีกใช่เปล่า คือต้องแปรงเลยทันที
เอ่อ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ ถ้าเราเอาไป
มีผลไหม?
ถ้าเราเอาไปล้างน้ำ มันก็จะเหมือนกับแบบฟลูออไรด์มันก็จะออกไปนิดหนึ่งอะ
ละลายอีก
มันก็จะละลายออกไปนิดหนึ่งอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ
ค่ะ
ก็คือไม่ควร ก็คือควรแปรงไปอย่างงั้นเลยอะครับ ไม่ควรบ้วนน้ำอะไร
เอาเอาแปรงสีฟัน
แปรงแห้งอะครับ
ใส่
ใช่ๆ
เอ่อ แปรงแห้ง ใช่ ๆ แปรงแห้งเลย
ใช่แปรงแห้งครับ
แล้วนี่มาเจออีกก็คือ โอ้โฮ ห้าม คือ สอง เซนนี่ คือที่ ที่บ้านนี่คือสงสัยตีมือตายส่วนใหญ่
ก็คือ ใช่ครับ
ใช้นิดเดียวเปลือง <chuckles>
คือยาสีฟันที่ดีต้องเป็นยาสีฟันที่ราคาถูก
สองเซน
แล้วก็มีความเข้มข้นของฟลูออไรด์ที่เราสามารถ
ค่ะ
เอ่อ ใช้ได้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คือเราสามารถบีบได้เยอะ ๆ นะครับ
อืมโอเค
อันนี้คือยาสีฟันที่ดีครับ
สอง เซนติเมตร สอง นาที สอง ครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
พักผ่อนหลังแปรงฟัน สอง ชั่วโมง ไม่ใช่กินเลยนะ
ก็คือ
<chuckles>
ไม่กินเลย แล้วก็ไม่บ้วนปากทิ้ง ไม่กินน้ำเลย เพราะว่า
อา
เอ่อ เราก็เหมือนกับแบบว่า
นะคะ
เอ่อ ฟลูออไรด์มันก็จะไปหมดอะครับ มันก็จะออกไปหมด มันก็จะไปหมด มันก็จะไม่ทำปฏิกิริยาเพิ่มเติมนะครับ ม ฟันมันก็จะตกผลึกอยู่แค่นั้นน่ะ บาง บางทีมันอาจจะไม่พอ มันจะมีบางจุด บางซอก ซอกลงซอกหลืบ อะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่แบบว่าไม่โดนฟลูออไรด์นะครับ <clears throat>
ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยนะคะกับ เอ่อ ส คุณหมอแจ็ควันนี้ แล้วก็พี่เชื่อมั่นว่านะคะ คลิปที่น้องแจ็คทำให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนไทยไม่มากก็น้อย แล้วก็ยิ่งเรามาไลฟ์สรุปให้แบบนี้เนี่ย ก็คือบางคนอาจจะกลับเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งนะคะ พอเราได้ดูสไลด์ไปรอบนี้แล้วเนี่ย เราจะมีความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการทันตกรรมในประเทศสวีเดน แล้วก็
ครับผม
สิ่ง สิ่งเหล่านี้นี่เองจะช่วยเรานะคะในเรื่องการไปหาหมอฟัน และมีความรู้ในการดูแลรักษาฟันของเราด้วยนะคะ แล้วก็พี่รู้สึกว่าขอบคุณน้องแจ็คมากนะคะที่สละเวลาทำคลิปให้นะคะ
อ๋อยินดีครับผม
แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้กับคนไทยในสวีเดนนะคะ แล้วก็วันนี้เราคุยกันมาจนถึงเกือบจะ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้นะคะ ไม่งั้นนี่คือ
ครับผม
อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมไปอ่านใน อ่า ไปฟัง ไปดูในคลิปนะคะ แล้วก็หากมีคำถามอะไรนะคะ ก็คือ อ่า เขียนไว้ในใต้คลิปยูทูบเลยค่ะ พี่มั่นใจว่าน้องแจ็คก็คือไปตอบนะคะ หรือ
ครับผม
เข้าไปใน เอ่อ กลุ่มคนไทยในสวีเดนนะคะ หรือว่าหลังไมค์มาหาพี่ก็ได้นะคะ ฝากถามคุณหมอแจ็คให้ด้วยนู่นนี่นะคะ พี่ก็ยินดีรับฝากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมไลฟ์วันนี้ แล้วก็บางคนอาจจะดูย้อนหลังนะคะ พี่และคุณหมอแจ็คต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ